เขาก็ คือพอจริงๆช่วงธันวาเราทำเพลงช้าเสร็จแล้ว เพลงแต่ตอนแรกเป็นเพลงช้าค่ะแล้วเสร็จแล้วอ่ะมันเหมือนแบบ เพลงดนตรีมันทำออกมาไม่เพราะแล้วเสร็จแล้วตอนช่วงธันวาเออมกราเนี่ยก็มี
ไม่พอ
บางคนเขาแนะนำว่าจริงๆแล้วว่าอย่างมาเตาต้องทำเพลงเร็วมันเหมาะเขามากกว่าว่าเขาเป็นเด็กแบบใสซื่อบริสุทธิ์อย่างเงี้ย
เขาอัจฉริยะเหรอ
ก็ถือว่าอัจฉริยะเพราะเด็กเด็กออทิสติกอะค่ะแต่ก็จะเฉพาะในสิ่งที่เขาชอบเขาชอบ entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คราวนี้ หมวยก็เลย ก็เลยจะทำเป็นเพลงเร็วแต่งเพลงใหม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
เธอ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 มีทีมงานที่เขาเป็นมืออาชีพเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือคนนู้นแนะคนนี้แนะเราก็แนะแนะแต่มันก็เป็นแบบเงินหนูให้ลูกมาไอ้นี่ได้ให้
อะไรนะ
พรมน้ำมนต์ได้ไหมให้ลูกชายมารับน้ำมนต์จาก
ลูกชายมาพรมน้ำมนต์ได้ไหมคะ
เขาอยากจะเข้ามาหรือเปล่าล่ะ
หลวงพ่อ
เมื่อกี้เขาเข้ามาหนูให้เขาออกไปมาแต้ว
เอามาเลยมาเลยมาเลย
แต่เขาก็จะแบบคุยซ้ำๆบางทีอาจจะคุยไม่ค่อยไอ้นี่ค่ะ
เขา เขา เขามีเทวดาอยู่ในตัวเปล่า
คิดว่าค่ะ
มีป่ะ
ก็น่าจะมีค่ะ
น่าจะมีใช่ไหม เออ
คือตอนหนูมีเขาหนูฝันว่าหนูขึ้นไปบนสวรรค์แล้วไปขโมยไข่มังกร
เธอไปขอใครมา
ไม่ได้ขอ
เขาเขาฝันว่าขึ้นบนสวรรค์ไปขโมยไข่มังกรลงมา
เหรอ
อ่ะมาแตวอ่ะถอดแมสสิ
สาธุอ่า เป็นไงลูกเอ้ย
ครับ ไม่ใช่ครับหลวงตา
โอเค น่าไป
เขาสวดมนต์เก่งนะคะ
ฮะ
เขาสวดมนต์เก่ง
สวดมนต์เก่งเหรอ
ใช่
ครับ
โอ้ยยอดเยี่ยมเลยชอบองค์ไหนมากที่สุด
เออผมชอบองค์หลวงพ่อโสธรครับ
หลวงพ่อโสธรเหรอ
ครับ
โอ้นี่แสดงว่าเป็นลูกหลวงพ่อโสธรเด้
ครับแล้วก็ผมก็ชอบองค์เจ้าแม่กวนอิมครับ
เธอเป็นลูกเจ้าแม่กวนอิมด้วยเหรอ
ลูกเจ้าแม่กวนอิม
ก็อันเนี้ย
อันนี้อันนี้
ที่ที่บ้านไม่ไม่ทานเนื้อเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เออใช้ได้เป็นลูกเทวดาลูกเทพ
ครับ
<laughs>
แล้วณเวลาเนี้ย ต้องการจะทำอะไรมากที่สุด
ต้องการทำซิงเกิลเพลงแล้วก็เป็น guest ของพี่เบิร์ดธงชัยครับ
เหรอเป็นเกสที่เขาต้องเชิญเธอขึ้นไปเหรอ
ใช่ค่ะความฝันของเขา
และเขาเชิญเธอบ้างหรือยัง
ยังค่ะเขาก็ถึงอยากให้เขาทำซิงเกิลเพลงตัวเองแต่จริงๆพี่เบิร์ดรู้จักเขาค่ะ
ยังครับ
คนจะรู้จักเขาหมดเลยพี่เบิร์ดก็รู้จักเพราะว่ามีหลายคนไปเจอพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็บอกว่ารู้จักน้องมาแตว
แต่งเพลงเองเป็นหรือเปล่า
มีผู้ผู้ทำ beat แต่งให้ครับ
แล้วเธอไม่แต่งเองอ่ะ เธอก็แต่งของเธอเองสักเพลงดิ
ครับ ครับ
ยังไม่เก่งขนาดนั้น
ยังไม่เก่งขนาดนั้นครับ
ไม่เป็นไรแต่งไปก็ได้ไอ้แบบไม่เก่งเนี่ยมันจะดัง
ครับ
<laughs> เออจริง
เขา เขาไปรู้จักให้พี่นกน้อยด้วยครับ
ให้ใครนะ
เออพี่นกน้อยคือผู้จัดการของพี่เบิร์ดค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเราก็แต่งเราเองเด้สักเพลงหนึ่งไงอันนี้เวลาถ้าสมมติว่าจะต้องขึ้นเวทีอะไรใช่ไหมหรือจะไปทำอะไรก็ได้
ครับ
บางทีผลงานเทวดามันจะเป็นผลงานที่ประทับใจเข้าใจเปล่า
ครับหลวงพ่อ
มันดูเหมือนไม่ชาวบ้านแต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยมัน บางทีนะแค่ประโยคเดียวดังเลย
ครับแล้วถ้าเวลาผมช่วงนี้เจออะไรนะ
ใช่
เจอเรื่องไม่ดีผมเครียดมากเลยเพราะว่าผมจะทำไงให้หายเครียด
เครียดเพราะว่าเราหวังไง
ครับ
เธอเป็นเทวดาเธอก็อย่าไปหวังอะไรมาก
ครับ
เธอก็คิดว่าฉันมาเที่ยวบนโลกใบนี้ เข้าใจเปล่า
เข้าใจครับหลวงพ่อ
เที่ยวบนโลกใบนี้ อะไรที่ผ่านมาได้ก็ได้ไม่ได้ก็ทำต่อไปเธอไม่หวังอะไรเธอจะได้หมด
ครับ ครับ
เธอหวังอ่ะเธอจะถูกทดสอบ
ครับ
ผิดหวังเป็นยังไงทรมานไหม
ทรมานมาก
อันนั้นแหละสิ เธอก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไรถ้าเป็นของฉันเดี๋ยวมันก็เป็นเอง
จ้ะ
ใช่ป่ะ
ครับแล้ว
เออ เราก็ต้องถือว่า เราถือว่า บุญเราก็มีจังหวะเรามันก็จะส่งผลเอง
ครับ
ใช่ไหมเราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเธอไปเครียดนี่นะบุญไม่เข้า
ครับเรื่องนี้แม่บอกว่าให้พูดว่าตื่นมาผมถ้าผมเวลาเครียดหงุดหงิดผมนึกถึงยิ้มแล้วก็ไปนอนสวดมนต์กรรมฐาน
ดี เธอต้องคิดว่าไม่เป็นไรโลกใบนี้เนี่ยเธอมามาเที่ยวเล่นเดี๋ยวเธอก็จะต้องสะสมบุญแล้วก็
ครับ
ไป พัฒนาต่อที่บนสวงสวรรค์
ครับ
เข้าใจป่ะ
ครับ
อ๋ออย่าไปซีเรียสกับมันมากมาย
ครับช่วงนี้ครับผมเลิกตีแม่น้อยลงว่าผมเก็บอารมณ์อยู่แล้วครับ
ดูแล
แม่สมัยก่อนตีนะแต่นี้ไม่แล้ว
ใครตี
มาเตล
น้องมาเตล เมื่อก่อนตีแม่อ่าคืออารมณ์ร้ายไงตีแม่
กราบเท้าเดี๋ยวนี้เลย ด่วน
ครับหลวงพ่อ
กราบเลยแม่ครับ กราบลงไปที่เท้าดิ
แม่ครับ ผิดไปแล้วครับ
กลับกลับลงไปให้ถึงที่เท้าเลยลูกเออนั่นแหละ
เออ ผมผิดผมพลาดไปแล้ว
ผมผิดพลาดไปแล้วที่จากอดีตครับ
ผมไม่เข้าใจบัดนี้ผมได้ระลึกแล้วว่าแม่เป็นผู้มีพระคุณ แม่อโหสิกรรมให้ผมด้วย
แม่อโหสิกรรมให้ผมด้วยนะครับผ่านจาก
ขอให้อย่ามีอะไรติดขัดอีกเลย
อโหสิกรรมตลอดนะลูก
อย่าให้มาอะไรติดขัดอีกเลยครับ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ประสบผลสำเร็จด้วยเถิน
ประสบผลสำเร็จได้เถิด
นี่นี่เดี๋ยวเธอจะกลับไปเธอจะไปดังเลยเพราะว่าเธอไปทำให้แม่ เสียใจกุ้มใจเนี่ย มันเป็นกรรมมันจะกันเธอไว้เลย
ครับ
ไม่ได้เขา ยิ่งกว่าพระอรหันต์
อ๋อครับ
เข้าใจป่ะเธอ
เข้าใจครับ
พระอรหันต์เนี่ยเขาอ่ะเป็นผู้บริสุทธิ์ ความรักของเขา
ครับ
เข้าใจป่ะ
เข้าใจครับ
เขา มีความบริสุทธิ์ใจเท่ากับพระอรหันต์เลย
ครับ
รักเธอโดยไม่มีเงื่อนไข
ครับ
ไม่มีข้อแม้
ไม่มีข้อแม้ไม่มีข้ออ้าง
ไม่มีข้ออ้างและไม่มีกาลเวลา
ไม่มีกาลเวลา
เธอเป็นลูกเขาตลอดไปเลย
ครับ
ถึงเธอจะแก่เขาจะแก่เขาจะต้องถือว่านี่คือลูกของฉันฉันห่วงฉันปรารถนาดีฉันจะอวยพรให้เธอตลอดเวลา
ครับ
นี่เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับผมพ่อ
เธอจะเจริญตามนี้
สาธุ
เอาจริงๆนะ เพราะว่า ถ้าแม่กุ้มใจเพราะเรานะ มันไปกันเราเลย
เวลาเขาอารมณ์แบบเหมือนหงุดหงิดหรือของขึ้นแบบหงุดหงิดนะคะเขาชอบพูดแบบเดี๋ยวจะฟาดแม่เดี๋ยวจะอะไรแม่
เธอตั้งสติให้ดีบางทีมันมี พวกว่าวิญญาณไม่ดีมันมาสิงในตัวเธอ เข้าใจเปล่า
ครับ ทำให้เราตกนรกไหมครับ
ถ้าเราอ่ะไม่ควบคุมตัวเองนะทำตามอารมณ์นะก็แม่เธอเจ็บเธอก็ต้องตกนรกเด็
เป็นเปรตเลย
นรกเลยยิ่งกว่าเปรตอีก
ครับนรกทรมานไหมครับ
มากมายมหาศาล
ร้อนด้วย
เธอเข้าใจไหมว่าไปเอาเหล็กร้อนๆน่ะ เอาแบบว่าเอา เอาน้ำที่เขาหล่อ
เป็นกอง
หล่อเหล็กอ่ะ
น้ำไฟนรก
เราไฟนรกนี่ดูภาพได้มีภาพประกอบ
ครับผม
นี่นี่นี่ นี่คือกระทะทองแดงเธอเอ๋ย
ครับ
เธอจะไปนอนอยู่ในกระทะเลย
อ๋อ ครับ
นี่เลยเธอจะถูกเขาขึงไว้เลย
ครับ
ล็อกคอมาเลยแล้วเขาก็จะมีไม้ทิ่มแทงเธอ
อ๋อ
นี่แล้วเนี่ยนะเธอจะถูกไฟนรกเผา
ครับ
ถ้าเธอไปทำแม่เธอนะ เธอจะถูกพวกยมพบาลนี่นะ เขาขึงเธอไว้เลย
ครับ
เขาจะแบบว่ากรอกน้ำกระทะทองแดงเป็นน้ำเหล็กร้อนๆ ใส่เข้าไปในปากเธอเลย
เนี่ยแม่ถึงบอกไงเวลาโมโหให้
ครับ
เธอต้องอย่าพูดไม่ดีกับแม่เลยเข้าใจเปล่า
พูดแบบนี้
นี่เขาจะเผาเธอแบบนี้เลยเอ่ยทั้งวันทั้งคืนเป็นเวลา
ครับ
ไม่จบไม่สิ้น
ไม่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลย
ครับ
ยาวนานมาก
ครับ
นี่แล้วเธอจะไปอยู่ในสังคมแบบนี้แหละเธอเอ๋ยอันตรายมากมาย
อ๋อ น่ากลัวด้วย
เนี่ยดูดูดูไอ้พวกที่เขาไม่เข้าใจไงเขาจะต้องให้เขารู้ว่าอย่าไปทำแม่นะ แต่ถ้าในทางกลับกันในทางกลับกัน เธอดูแลแม่ดี เธอเคารพแม่ เธอเขาเรียกอะไร เธอเป็นคนกตัญญูทำให้แม่มีความสุข นี่เธอก็จะไปเป็น เทพบุตรนี่นี่นี่ดูไหนวะเทพบุตร เทพเทพบุตร
อ๋อ
เธอมาจากสวรรค์นี่เธอดูเด้เห็นเปล่า
ครับ ครับ
เธอนี่นี่นี่ดูไอ้ภาพประกอบไอ้พวกนี้มันจะได้ นี่นี่นี่สวงสวรรค์
สู่สวรรค์
เธอมาจากสวรรค์ นี่นี่แล้วมันจะมีพวก อะไรวะ พวกนางฟ้า นี่พวก พวกนางฟ้าทั้งหลาย นี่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 
ฟ้าทั้งหลาย
เห็นไหมแตกต่างเลยไหมนรกกับสวรรค์แตกต่างไหมลูก
ครับมันมีจริงไหมครับหลวงพ่อ
จริงดิ เธอว่าคนทำดีตายไปล่ะ
ได้ขึ้นสวรรค์
ต้องขึ้นสวรรค์สิ
ถ้าคนทำชั่วกับแม่เราตกนรก นรกก็มีจริง
เนี่ย ดีจริงสิ
แล้วพูดผีผางมันมีจริงไหมฮะหลวงพ่อ
ผีสาง
พวกอะไรนะ
ผีสาง
ผีสางมีจริงไหมครับของ
พี่สางมีเด้
ของเรามีกลางคืนช่วยใช่ไหมครับ
ก็คือผีสางมีจริงไหมทั้งกลางคืนกลางวันเนี่ยมันมีจริงไหม
ผีมีอยู่แล้วเพราะว่าคนตายนี่นะ ทำดีก็ไปสวรรค์ทำชั่วก็ไปเป็นผีเป็นนรกเปรตอสุรกายนี่
ครับ
ไม่งั้นนะมันจะมีความยุติธรรมได้ไงทำดีแทบตายแล้วไปเป็นผีกระจอกมันก็ไม่ยุติธรรมเด้
ครับ ครับ
มันก็ต้องไปเสไปเสวยสุขบนสวงสวรรค์
ครับ
ทำไม่ดีก็ต้องตกนรกเด้จะไปเสวยสุขได้ยังไงอ่ะ
ครับ
แล้วมาแตวอยากขึ้นสวรรค์หรือตกนรก
ขึ้นสวรรค์ครับ
ขึ้นสวรรค์เนี่ยมาแตวเวลาโมโหก็ไม่พูดอะไรไม่
นี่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 
ตี
ว่าไม่พูดที่จะทำร้ายม้าไม่ที่จะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำหรอกค่ะแต่ว่าชอบพูด
เธออ่ะ เธอก็ต้องคิดว่าเราจะไปทำบาปทำไม
ครับ
ใช่ป่ะเราอดอดกั้นอดทนนิดหน่อย
ครับ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว
ครับ
ไม่มีกรรมติดตัวด้วย
อืมกรรมวาจาที่ม้าบอกไง
ครับ
มาแตวพูดกับม้า แม้ว่าจะไม่ได้ ไม่ได้ทำไม่ไม่ได้ทำแต่การพูดไม่ดี
นี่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  ถ้าเธออุ้ยโทษ นี่เธอเธอทำบาปเธอจะไปเจอเธอเคยได้ยินคำว่าพญามัจจุราชหรือเปล่า
ครับ
นี่เขาจะไปพิ
ได้ยินครับ
พิพากษาเธอ
อ๋อพญาโยมัจจุราชเหรอครับ
นี่นั่งอยู่นี่เลย
ครับ
ส่งคนไปนรกทันที นี่เขามีบัญชีติดตัวอยู่ ใจเปล่า
ครับ
ยา อันที่หนึ่งคนทำชั่วมีสามอย่าง กายก็คือทุบตีแม่
ใช่
ทำอาการที่ไม่เหมาะสม สองวาจา ทำให้แม่เจ็บช้ำน้ำใจ ทุกข์ทรมาน สามคือคิดไม่ดี เช่น ขอให้ แม่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ขอให้แม่ เดือดร้อนขอให้แม่เจ็บป่วยอันเนี้ยกายว่า
ตกนรกเลย
ตกสิ ใช่ปะคิดดีนะทำดีพูดดีนะสวรรค์
ใช่ครับ สวรรค์
สวรรค์สิ
ถ้าคิดลบคือทำชั่วได้ชั่วนรก
แน่นอน เธอก็พูดง่ายเธอไปเสวยสุขบนสวรรค์มีวิมานมีอาหารการกินมีนางฟ้ามีความสุขกลับไปอยู่ในนรก
ครับ
มีแต่ทิ่มแทงเธออยากอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยากอยู่สวรรค์
ดีมาก
แต่ช่วงนี้ผมเลิกตีแม่น้อยลงแล้วก็เลิกอาละวาดน้อยลงครับ
เธอ ก็ยุติเลยไม่ได้เลยต่อไปนี้ห้ามทำที่ทำมาแล้วขออโหสิกรรมไปแล้ว
ครับ ครับ
ต่อไปก็ทำความดีแล้วก็อุทิศพูดง่ายอธิษฐานให้แม่
ครับ
ทำอะไรก็ตามที่เป็นความดีใช่ไหม ขออธิษฐานขอขอให้แม่ข้าพเจ้ามีความสุขแข็งแรงมีแต่ความสำเร็จมีเงินมีทองให้ได้มีบุญบารมีด้วยนี่เธอ
ใช่
ทำแบบนี้แม่เธอเจริญเธอก็เจริญ
ครับหลวงพ่อ
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
นี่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 ขอบอกว่านี่เป็นเคล็ดลับ
ครับ
และจะประสบสำเร็จอย่างแน่นอน
สาธุครับหลวงพ่อ
สาธุยิ้มแย้มแจ่มใสไปด้วย
ครับ
เข้าใจเปล่า
เข้าใจครับหลวงพ่อ
ดีมาก นี่นี่นี่แสดงว่าเธอมีเทวดาอยู่ในตัวนะเขาพาเธอมา
ครับ ช่วงนี้ผมไม่เอาพูดพูดผีปีศาจเป็ดเข้ามานะครับ
ใครมา
พูดผีปีศาจเข้ามา
พูดผีปีศาจ
ในตัวผม
เขาจะมาดึงเธอไปลงต่ำนะดิ
ผมอะไม่เอาพูดผีปีศาจเป็ดอะเข้ามาในตัวร่างผมที่ทำไม่ดี
ใช่ เธอก็ต้องเข้มแข็งดิเธอก็ต้องมีเกราะป้องกันหรือเปล่าอ่ะ นั่งสมาธิบ้างหรือเปล่า
มีผมมีนอนสมาธิครับ
ก็พยายามให้มากหน่อยไม่มีพลังจิตแล้วก็ปัญญาด้วย <laughs> ไม่ใช่เอาแต่นอนอย่างเดียวเดี๋ยวก็หลับแล้วลุกขึ้นนั่งบ้าง
ครับ ครับ ครับคุณพ่อ
เข้าใจป่ะ
ครับมาตอนเดี๋ยวนี้ผมควบคุมอารมณ์ได้เก่งแล้ว
หืม
นี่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  ดีเลยกราบไหว้ทุกวันเจริญรุ่งเรือง
ผมควบคุมอารมณ์ได้เก่งแล้วไม่ตีม้าไม่ตีน้องไม่ตีตะวันแล้วครับ
ค่ะ
คุมอารมณ์ได้แล้วครับแม่
ใช้ได้ นี่เป็นเด็กดี เขาเป็นเทวดามาก่อนแต่ว่าเขากำลังอยู่ระหว่างกึ่งกลางปีศาจผีจะดึงไปเป็นพวกให้กลายเป็นคนโหดร้ายกลายเป็นคนอารมณ์ร้ายกลายเป็นคนพูดจาร้ายกลายเป็นคนแบบว่าไม่สนใจบาปคุณคุณโทษ ไอ้พวกเนี้ยมันจะดึงเราเป็นนรก
ครับ
เราก็บอกไม่ไป ฉันต้องทำความดีกับแม่กับพี่น้องกับทุกคน และเป็นตัวอย่างให้คนทั้งหลายด้วยเป็นคนดี
ครับหลวงพ่อ
แฟนคลับมาแตวมีตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ รู้เปล่า
ครับโอเคครับ
โอเคเปล่าใช้ได้
เออ น้องๆน้องๆแต่ละคนเด็กแบบเวลาพวกมต้นตั้งแต่มต้นมปลายเด็กมหาลัยอะค่ะจะแบบจะเป็นแฟนคลับเขาเยอะ
เออเขามีเสน่ห์อยู่แล้วแต่ว่าต้องเป็นความดีเด้
ครับ
ความไม่ดีเดี๋ยวเขาโอ้คนนี้มัน
นิสัยไม่ดี
ที่จะไม่ดีก็ไม่เป็นแฟนคลับมันดีกว่า
อืม
เราต้องเอาความดีไปขาย
ครับ
เขาใช้เปล่าเดี๋ยวเอารูปนี้ไปลงให้เพื่อนฝูงดูเฮ้ยกราบเท้าแม่นั่นมันดีอย่างนี้นะเว้ย
ไม่ผมพ่อไม่พูดดีกว่าผมผมไม่ฟังคำนี้
อะไรนะ
เพราะผมไม่ฟังคำหยาบ
ไม่พูดคำหยาบก็ดีแล้วไงแต่ว่าความดีต้องทำให้เขาเห็นไง
ครับ
ภาพเด็กประเภทนี้เนี่ยเฮ้ยนี่ชื่ออะไร
มาแตว
มาแตวครับ
ฮะ
มาแตว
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 ครับ
โอ้โหมาแตวเขาไหว้เท้าแม่ขนาดนี้เลยเหรอ
ตะวันมานี่หน่อย
เขาต้องบอกด้วย ว่าใครก็ตาม ใครก็ตาม กราบเท้าพ่อเท้าแม่จะมี โชคลาภสิริมงคล
สิมงคล
สิริมงคลจริงนะ
ใช่ครับ
แม่คือผู้ให้ชีวิตไงเข้าใจเปล่า
ให้น้อง
แล้วนะทุกเช้านะ ฟังให้ดีนะ ทุกเช้านะเข้าไปหาแม่แม่ครับอวยพรให้ผมหน่อย
เดี๋ยวนะคะ
แล้วแม่เขาจะบอกว่าขอให้เธอมีความสุขขอให้เธอมีความเจริญขอให้เธอมีความสำเร็จ ขอให้เธอโด่งดังโอ้ดีดีเข้าใจยังอันนี้ไปขอเขาดูแต่ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับขอแม่
อ๋อ
จริง
<laughs> ตอนเช้าผมตอนลงไปวิ่งผมขอเลยได้ไหมหลวงพ่อ
ตื่นมาก็ทำอะไรเสร็จก็ไปขอเลย
อ๋อ
เข้าใจเปล่า
เข้าใจหลวงพ่อ
ดีมากขอบอกเลย
อ่ะหลวงพ่อบอกให้กลับมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะกลับมาขออโหสิกรรมมา
ม้า
อ่า
ถึงแม้ผมจะมีหงุดหงิดบ้างหรือไม่พร้อมทำงานถ่ายคลิปบ้างผมก็ยังมีประโยชน์
อ่า
ไม่ได้อยู่ในกฎเหมือนเมื่อก่อน
อ่าโอเคแล้วยังไงอ่ะ
ผมรักม้าขอให้ม้าขอให้ผมมีเพลงออกมาดีๆ
เออ
แล้วก็ให้เฮงๆปังๆนะแม่
โอเค
ผมจะทำแต่สิ่งดีๆเดี๋ยวนี้ไม่ตีม้าแล้วควบคุมอารมณ์ได้แล้วครับ
เออ โอเค
สาธุอ่าเด็กดีเว้ยใช้ได้
เอาพูดผี
ปีศาจเปรตอสูรออกไปจากร่างผมที่ทำไม่ดีกับม้า
จี
โอเค
ไม่อนุญาตให้มันเข้า
เออไม่อนุญาตให้มันเข้า
ไม่อนุญาตให้มันเข้าสิงร่างกายผม
เออไปเลย
ดีมาก
ไปเลยผมไม่อยากเป็นอสุรกายตีแม่
เออ
ดีมาก
ตาแดงเหมือนโหดร้ายแต่ผมจะไม่หล่อ
ดี
อ่าไม่อยากจะตกนรกเหมือนที่เมื่อกี้หลวงพ่อโชว์ให้ดูด้วยใช่ไหม
สาธุ
ใช่ครับ
เออกลัวไหม
ดีดีดี
กลัวครับ
อ่า
ดีดีดีเธอ
งั้นบอกขอพรจากหลวงพ่อ
เธอจะเป็นตัวอย่าง เธอจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กทั้งหลาย
หลวงพ่อครับ
ว่ามา
ผมขอให้เพลงผมปังๆนะหลวงพ่อ
ปังปังไปเลยขอบอก
ถึงแม้ผมจะเครียดผมจะเผยยิ้มให้ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ดีเองถ้าเธอเนี่ยนะหมดกรรมกับแม่นะ สวรรค์จะเปิด
ครับ
สิริมงคลจะมา
ครับ
โชคลาภจะมา
ครับหลวงพ่อ
แฟนคลับทั้งหลายจะศรัทธาเธอ
ครับ
นี่ขอบอกไม่ธรรมดา
เดี๋ยวหลวงพ่อ
ยิ้มหน่อยเด้ยิ้มหน่อยเด้ ใช้ได้
เดี๋ยวหลวงพ่อเดี๋ยวหลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้
ยิ้มอย่างนี้ม้ายิ้มประยิ้มประมาณนี้ได้ไหมครับ
ยิ้มประมาณนี้
โอเคโอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวหลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้ของ
โอเคโอเค
อ่ะไปลูกไปใกล้ๆ
ไป
ครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อหลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้
ดีมากเธอเป็นเด็กดีเธอเป็นเทวดามานะเข้าใจ
ครับ หลวงพ่อ
ขอน้ำมนต์หน่อยหลวงพ่อ
นี่แหละเขาอะต้องการให้เธอมาสร้างบารมีต่อเธอจะได้เป็นผู้นำของเด็กทั้งหลาย ผู้นำของวัยรุ่นผู้นำของแฟนคลับให้มีความกตัญญู
ครับ
มีสัมมาคารวะ
พูดจาพอกับผู้ใหญ่
พูดจาดีเป็นผู้ที่น่ารักน่าใคร่น่าเอ็นดูมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเธอจะเจริญรุ่งเรือง
ให้ผมมีงานมีเพลงเข้ามาหลวงพ่อ
อะไรนะ
ให้ผม
ให้ผมมีงานมีเพลงของผมเข้ามา
มีเพลงครับ
มากมายมหาศาลแน่นอนตามนี้
ขอบคุณครับให้ให้วิญญาณเปรตอสุรกายตอนนอนออกไปจากร่างผมตื่นมาไม่มีสิ่งนี้เข้ามา
ไม่ให้เข้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอพระพุทธเจ้าประทานพลังด้วย พระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าเจ้าแม่กวนอิมเมตตาด้วยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพรหมดูแลด้วยขอให้ เทวดาที่มีฤทธิ์มีเดชทั้งหลายปกปักรักษาด้วยให้เธอปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองมีบุญบารมีทั้งทางโลกทางธรรมด้วยเถิดเรียบร้อย
สาธุครับหลวงพ่อ
ใช้ได้
เจมภาวนาครับ
ใช้ได้ ดีมากเธอ เธอแสดงว่าเธอจะได้ทำงานช่วยเหลือ วัยรุ่นทั้งหลาย
ครับ
ให้เป็นคนมีสติมีปัญญาเป็นคนดี
ครับ เป็นคนดี
ใช่แล้ว
กับกับหลวงพ่อนะสามครั้ง
ครับ
ใช้ได้
เอาสามครั้ง
แสดงว่าเป็นเทวดามาก่อน มีความเข้าใจธรรมะอย่างรวดเร็ว
ครับ
เปลี่ยนแปลงได้แบบชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องมาขืนใจใช่ไหม
ครับ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่
อ่า
วันสงกรานต์มาสวัสดีกันสวัสดี
ใช้ได้มาแต่งเพลงหน่อยนะ
ขอ ครับ
สาธุ
กับหลวงพ่อก็ยังอุตส่าห์มาร้องเพลงให้ฟัง
เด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 
สวัสดีค่ะ
สาธุขอให้มีความสุขมากนะครับพี่ๆให้พี่ๆสิ่งดีเข้ามานะครับ
ค่ะ
ไปลงเลยให้แฟนคลับเขารู้สึก
นั่งนี่ค่ะ
อย่างนี้เลยเข้าใจเปล่า
ครับ
เรียบร้อย ว่างๆมา สนทนากันได้อีกไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเยอะหรอกหลวงพ่อ
ถ้า มันมีตู้ให้ ลงศพหรือบริจาคอะไรตรง
ไม่มี
อะไรนะลูก
ถ้าจะทำบุญก็ทำกับหลวงพ่อเลยอยากจะทำบุญเข้าเลย
อ๋อ
อะไรล่ะ
ถามว่ามีตู้มีอะไรแล้วบริจาคว่าไม่มีที่ไม่มีครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
เธอ ไป คิดแผน สมมติว่าเธอขึ้น stage เวทีอ่ะ
จะทำบุญ
เธอจะ entertain
สแกนได้ไหม
เธอจะ entertain แฟนคลับยังไงบ้าง
อ๋อครับ เออผมนอนคิดคำนวณได้ไหมหลวงพ่อถ้าเวลานอนหลับไปคิดคำนวณเรื่องเรื่องงานอ่ะ
ได้
ไม่มี
เธอก็จดไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเธอลืม
อ๋อครับ
เธอลืมเปล่าล่ะ
ผมไม่ลืมหรอกผมนอนคิดว่าหลับไปเลยไม่คิดอะไรเยอะ
เอาไม่คิดอะไรเยอะแต่ว่า
เอา ผมอะเอาสมองลงหลับไปหลวงพ่อ
เขาแต่ว่าบางทีมันเป็นงานเนี้ย
อืม
เธอก็จะต้องจดไว้ก่อนว่าเอ๊ะเราควรทำนี่นะมีสมุดสักเล่มหนึ่งจดไว้หน่อย
ครับ
ใช่เปล่า
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มารวบรวมว่าโอเคถ้าเราต้องขึ้นเวที
ไม่
เราต้องไปคบแฟนคลับ
ครับ
ใช่ไหมเวลาสองชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเราอ่ะ
ไม่ค่อยได้พูด
จะให้อะไรเขาบ้าง
ครับ
เสียงร้องเธอเพราะไพเราะเพราะพริ้งหรือเปล่า
ครับเพื่อพอพอพี่เงี้ยหลวงพ่อผมไลฟ์
เหรอ
TikTok อ่ะไอ้ยคุณให้ของขวัญเยอะนะ
เหรอ
ใส่ตรงไหน
เอาพานเอา
เพลงอะไรที่แบบว่าโด่งดังที่สุดที่ทำให้เธอมีชื่อเสียง
พานนะครับวางไว้เลย เอาเอาพานนะครับมา
เพลงของพี่เบิร์ด
ของพี่เบิร์ดเหรอ
อ่าแล้วก็
พี่เบิร์ด
เรา
สะบัด
กับเธอเจอ
ก็เพราะ
shake hand กันหรือยัง
ยังครับ
เขารู้จักเธอยัง
พี่เบิร์ดรู้จักมาแตวค่ะ
มาแล้วเหรอ
รู้จักค่ะเขารู้จักจากโซเชียลนั่นแหละค่ะ
เนี่ย ได้สัมผัสตัวกันยัง shake hand ยัง
ยังค่ะเพราะว่าจริงๆถามว่าหนูอะไปที่แกรมมี่ให้มาแตวเจอได้ไหมได้เพราะคนตึกแกรมมี่รู้จักมาแตวหมด
เดี๋ยวเขามาหาเธอเอง
ใช่หนูต้องการให้เขามีผลงานเพื่อให้พี่เบิร์ดอะเชิญ
ครับ
ดูเลยก็ถ่ายไปพี่เบิร์ดครับผมมารักพี่เบิร์ดถ่ายไปหน่อยดิ
เกส เออ
เดี๋ยวเด้อ เขาก็จะได้บอกว่า มาแต่เธอรักฉันเหรอเดี๋ยวฉันจะไปเจอเธอนี่เขาบอก พี่เบิร์ดครับผมรักพี่เบิร์ดพูดไปเลย
ครับ
อันนั้นลูก
พี่เบิร์ดธงชัย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเค
ยิ้มยิ้มหน่อย
พี่เบิร์ดธงชัยครับผมคิดถึงพี่อยากไปหาพี่ที่ตึกแกรมมี่ครับ รอพี่เล่นคอนเสิร์ตอยากไปดูพี่ในฮอลล์อีกครับ
อ่าแล้วอยากให้พี่เบิร์ดทำไม
อยากให้พี่เบิร์ดเห็นผมเป็นเด็กดีของคุณแม่ครับ
แล้วก็เป็นอะไรอยากให้เชิญมาแตวเป็นอะไร
อยากให้เชิญมาตามเป็น guest ได้ไหมครับพี่เบิร์ดธงชัย
เออผมจะเป็นเด็กด
ผมจะเป็นเด็กดี
ี แล้วก็ผมจะเป็นศิลปิน
ผมจะเป็นศิลปิน
เหมือนพี่เบิร์ดให้ได้นะครับ
เหมือนพี่เบิร์ดให้ได้ครับพี่มีประกาศขายบัตรเมื่อไหร่ครับอยากไปดูอีก
<laughs> โอเค
เป็นลูกค้า
อ่าแล้วก็บอกว่าอ่าอยากเจอพี่เบิร์ดที่สุดครับ
อยากเจอพี่เบิร์ดธงชัยในฮอลล์ตอนไปดูอีกครับอยากนั่งหน้าจับมือกับพี่ครับ
โอเคครับโอเคค่ะ
ครับ
ใช้ได้ไปลงคลิปเลยเดี๋ยวพี่เบิร์ดเฮ้ยเขาพูดถึงฉันคนนี้คือใคร เดี๋ยวพี่เบิร์ดอาจจะติดต่อมา หวัดดีมาแต้วเจอเธอแล้ว
ผมว่าผมว่า
เช็คแฮน
ไม่ได้
แทนไหม
ใช้ได้ นี่แหละเขาจะรักเธอ
โอเค
ถ้าเธอเป็นเด็กดี
ครับ
เข้าใจยัง
ช่วงนี้ก็เป็นเด็กดีทุกวันบางวันก็มันมีอารมณ์บ้างผมก็ไม่นิ่ง
ก็มีแต่ว่าอย่าให้มีมาก
อ๋อ
อย่าให้มีรุนแรง
มีรุนแรงตกนรก
ตกนรกสิ
อันนี้คือนี่เหรอครับที่ยมทูต
อ่าเนี่ยพญามัจจุราชปู่
ขอดูหน่อยครับ พญามัจจุราชปู่
ใช่
เขาดุไหมฮะ
เขาเนี่ยนะจะดุกับคนเลว
คนเลว
เขาจะดีกับคนแบบว่าคนดี
คนดีครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเธอเป็นคนดีเขาก็จะไม่ดุ
ครับแล้วข้างหลังมีมัจจุราชยักษ์ไหมครับ
นี่เขาใหญ่ที่สุดนี่เขาย่อมาแล้วไง
อ๋อ
เดี๋ยวมีองค์ใหญ่แต่ว่ายังไม่มารอก่อน
ครับ ครับ
รอมีกระตังก่อน
แล้วอันขาวเนี่ยที่ใส่มงกุฎอะเรียกว่า
องค์เขาเรียกองค์ลูกไหน
เรียกว่าองค์อะไรครับหลวงพ่อ
พระปฐมเหรอ
ผาถม
เป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเป็นพระปฐม
ครับ
นี่แหละ นี่ก็จะทำให้เธอมีความเจริญรุ่งเรืองระลึกถึงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เข้าใจยัง
เข้าใจครับผมก็มีให้อาหารแมวทำบุญกับแมวด้วยครับ
เธอเหรอ
ใช่ครับ
หลวงพ่อไม่ได้เลี้ยงสัตว์แต่ว่าวันหน้าถ้าเธอมาเธอก็เอาอาหารไปอาหารปลาดีกว่า
ครับ ได้ได้ครับหลวงพ่อ
ไปข้างหลังนั่นเลยเขามีบ่อน้ำเอาไปลงไปลงบ่อน้ำให้ปลามันกิน
ครับ ครับ
เธอเป็นคนใจบุญอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่ครับ
ใช่เปล่า
ผมมาไม่เคยคิดทำร้ายสัตว์เลยหลวงพ่อ
สาธุดีมาก ใช้ได้เธอจะได้เป็นเทพเป็นเทวดา
ได้ ครับ
สาธุ ดังแน่นอน
ขอให้ผมอะมีสิ่งดีๆเข้ามาได้ผมถึงแม้ผมจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ผมก็เอาอารมณ์ให้อยู่ตั้งใจทำงานด้วยครับ
ดีมาก ที่สำคัญที่สุด
คือห้ามโมโหบ่อยห้ามเอาพูดผีปีศาจเข้ามาในร่างตัวผม
ใช่
ผมจะเอาสิ่งนี้ออกไปให้ได้
ใช่
แต่นี้ผมพูดผีปีศาจเข้ามาหาผมน้อยลงมากเลยหลวงพ่อ
เธอก็ต้องไปหาแม่เธอแม่ครับขอพรหน่อย
ครับ
ให้แม่เอามือเนี่ยนะวางบนหัวเธอ
ครับ
ให้แม่อธิษฐานว่าสิ่งไม่ดีวิญญาณร้ายปีศาจทั้งหลายจงออกไปด้วยบารมีของแม่
ของแม่
ใช่
แล้วก็ให้แม่ผมให้แม่ผมได้งานปังๆแล้วให้ผมได้งานปังๆด้วยหลวงพ่อ
สาธุปังปัง สาธุใช้ได้
ขอบคุณครับ
ดีมาก
โอเค งั้นหนู
รับนะครับหลวงพ่อ
เอาดิ โชคดี
งั้นหนูลานะคะ
บ๊ายบาย